พี่น้องพามาเบิ่งมัน ระยอง72อายุ1เดือนพี่น้อง1เดือนครับ ผมจะพามาเบิ่งการเจริญเติบโตของเพิ่นนะครับนี่ครับ1เดือนนะครับมีหัวแล้วครับพี่น้องเดือนเดียวนะครับทอนิ้วมือผมหรอครับนะครับ ทอนิ้วซี่เลยครับ พี่น้องเห็นบ่ ชัดๆครับนี่ครับ นิ้วซี่ผมเลย1เดือนนะครับ1เดือน มันนี้ผ้านี่แหละครับมาเบิ่งการเจริญเติบโตของมันก็ผ้ามาเบิ่งการเอาหญ้าของลุงนะพี่น้องเนาะ นะครับ นะครับ มันระยอง72ครับ โอเคครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปลายสู่ผู้สู่คนมื้อนี้มาหยัง ช่องตระกูลกอพอเพียงมาแล้วมาแล้วพ่อแม่พี่น้องป้องปลายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้สิพามาเบิ่งเกษตรพอเพียงอีกอย่างหนึ่งพี่น้องป้องปลาย เป็นอีหยัง เป็นพามาเบิ่งเกษตรการปลูกมันสำปะหลังพี่น้องการปลูกมันสำปะหลังของพี่น้องป้องปลายบ้านเฮา คู่มือนี่เนาะการปลูกมันสำปะหลังก็เป็นอีก อาชีพหนึ่งพี่น้องที่เฮาเฮ็ดกัน ผลผลิตรายได้ปีต่อปีเนาะพี่น้องเนาะสำหรับเกษตรกรที่มีไร่นะครับมีไร่มีสวน ที่ บ่สามารถเฮ็ดนาเลยเนาะเพิ่นก็เฮ็ด มันสำปะหลังเฮ็ดอ้อยเนาะครับพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นมันก็เฮ็ดหยังบ่ได้เนาะเพิ่นก็เลยต้องเฮ็ดพืชสองชนิดนี่ล่ะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งหยังสิพาเบิ่งมันสำปะหลังเพิ่นเฮ็ด ปีต่อปีเพิ่นเฮ็ดลักษณะว่าเวลาเอาหญ้าเอายูหยังต่างๆนะพี่น้อง คือมันต้องใส่สารเคมีใส่ยาฆ่าหญ้าเนาะพี่น้องเนาะ มันลำบากลำบนนะครับ มี ข้อเสียหลายพี่น้องเทิงสารพิษตกค้างเทิงถือคนหรอมันก็บ่ดีเนาะพี่น้องเนาะขาเปื่อยตีนเปื่อยตามที่เฮาเคยได้ยินข่าวเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้สิพามาเบิ่งอีกวิธีนึงในการกำจัดหญ้าง่ายๆนะครับโดยบ่ต้องใส่ยาฆ่าหญ้าจักเม็ดเลยพี่น้อง เราคู่มือในยาฆ่าหญ้านี่ก็รู้สึกว่าราคาก็สูงครับสูงสูงมากๆก็สมัยก่อนนะพี่น้องเนาะสมัยก่อน จะร้อนนึงก็อยู่ประมาณ400-500คู่มือนี่เกือบพันแล้วพี่น้อง900 800ก็มีครับพี่น้อง มื้อนี้เลยสิพามาเบิ่งเทคนิคง่ายๆนะครับการเอาหญ้าออกจากมันว่าเฮ็ดจังไดนะพี่น้องเนาะ มีเทคนิค และรูปแบบและวิธีการจัดการระบบการเอามันว่าเฮ็ดจังไดสิพามาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาสวนลุงนะครับสวนลุงใส่มัน เป็นระยอง72พี่น้องระยอง72ต้นบ่สูงครับมันพันธุ์นี่กะสูงประมาณเมตร20สูงสุดแล้วเมตร20เมตร30ถือว่าสูงครับแล้วต่อให้ผลผลิตสูงครับสำหรับมันระยอง72ผมเคยลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่เนาะว่าหัวมันเป็นจังไดเนาะ ของระยอง72นี่ว่าหัวมันมีลักษณะเด่นจังไดด้อยจังไดเนาะต้นซ้ำใดเนาะพี่น้องผู้ใดบ่เคยเห็นคลิปผมก็ไปเบิ่งคลิปเก่าๆผมก็ได้เนาะตอนมื้อนี้สิพามาเบิ่งนี่แหละครับเทคนิคการ เอาหญ้าโดยบ่ใส่ยาฆ่าหญ้า พ่อยศนะพี่น้องว่าเฮ็ดจังไดเนาะพี่น้องเนาะว่าสิดีหรือบ่ดี หรือเอา ไปเฮ็ดนำก้นก็ได้ผู้ใดอยากเฮ็ดนำก้นก็บ่ได้สงวนลิขสิทธิ์พี่น้องอันนี้เอาพามาเบิ่ง หรือผู้ใด มีข้อเสนอแนะ แนวคิดต่างๆในการเฮ็ดเกษตรก็มาคอมเมนต์เว้ากันพี่น้องเนาะ โอเคครับไปเบิ่งนำกันว่าเฮาสิเฮ็ดจังไดในการเอาหญ้าเอายุงเบิ่งมันงามขนาดพี่น้องพุ่นนะครับ เห็นบ่ครับ งามขนาดครับ มันประมาณ1 เดือนนะพี่น้อง1 เดือน 1 เดือนพี่น้องโอเคครับผมไปเบิ่งกันครับนี่ครับพ่อแม่พี่น้องมาแล้วครับฮอดสวนมันแล้วครับแดดกำลังจ้าเลยช่วงนี้4 โมงแลงพี่น้อง4 โมงแลง นี่ครับเป็นร่องที่ ลุงเพิ่น เอารถเขาเรียบร้อยแล้วครับเอารถเขาจังได มีวิธีการจังไดเดี๋ยวผมสิพาเบิ่งอีกเทื่อนึงแต่ว่าอันนี้เอามาให้เบิ่งว่าเอารถเขามันสิเป็นลักษณะจังนี้ครับพี่น้องนี่ครับคู่มัน เวลาเราปลูกมันก็เอาระยะห่างนะครับระยะห่างของร่องนะครับวัดระยะห่างของร่องว่ารถเฮาสิเข้าได้บ่เนาะเอาระยะห่างตัวนั้นเด้ครับว่าครับ มันพันธุ์นี่เป็นระยอง72เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เบิ่งแปลนดีบ่พี่น้อง ยาฆ่าหญ้าบ่ได้ใส่เลยเด้อครับ สำหรับมันแปลงนี้นะครับใส่รถอย่างเดียวนะครับ ดินแถวบ้านผมทางพี่เนาะจะเป็นดินออก ดินดำนะพี่น้องนี่ครับเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับนะ ดินน้ำดำมีก้อนหินลูกรังผสมนะพี่น้องเด้อ มันอาจสิบ่คือดินทรายแถวภาคกลางหรือภาคอีสานตอนล่างที่เขาเจ้าปลูกมันกันเนาะพี่น้องเนาะ ทางขอนแก่นทางโคราชที่เป็นดินทรายมันสมากกว่าแต่ทางพี่ที่เป็นดินดงเนาะเกินดินดง นะครับ วิธีการ ไถเฮ็ดจังไดเป็นจังไดได้พาเบิ่งอีกเทื่อนึงอันนี้มาให้เบิ่ง ร่องที่เพิ่นไถเรียบร้อยแล้ว เหลือร่องบ่ทันได้ไถก็มีนะพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกเทื่อนึง เบิ่งยาวๆกันไป อันนี้ร่องเฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับใกล้สิแล้วแล้ว เดี๋ยวเราสิมีการสาธิตให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายเฮาเบิ่งพร้อมว่าเฮ็ดจังได เนาะ นี่ครับ หันบ่ทันเอามันสิหญ้าก็ประมาณนี้แหละพี่น้องตั้งแต่มือปลูกเลยเด้อนี่ครับนี่ แต่ห้ามือเฮาปลูกเลยครับนี่ครับหญ้า บ่ทันได้มาสีดมาหยังบ่ทันได้มาถางมาหยังเลยครับนะครับ หญ้าเป็นหญ้าพันธุ์นะครับหญ้าพันธุ์ก็อยู่น้ำร่องกลางแหน่น้ำขางแหน่เนาะพี่น้องเนาะนะครับ บัดนี้สิพาไปเบิ่งอุปกรณ์ ในการเอาว่าเอาจากอันอุปกรณ์มีหยังแหน่ไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งนำกันครับ นี่ครับไฮไลท์ของ เฮามื้อนี้ก็คือคูโบต้าเดินตามนี่แหละพี่น้อง เก่าแรงเคิงเนาะพี่น้องเนาะคูโบต้านี่ก็ซื้อมาในสภาพมือสองนะครับบ่ได้ซื้อมามือแรกดอกบ่มีเงินคือเขาเจ้า เอาสภาพนี้ก่อน อันนี้จะเป็นล้อซิ่งนะพี่น้องนี่ครับเห็นบ่ครับล้อซิ่ง ล้อซิ่ง ล้อซิ่งมันเป็นหยังคือล้อซิ่ง มันจะมีการดัดนะครับพี่น้องเห็นบ่ เห็นมือผมครับการดัดเหล็กให้มันโค้งเข้าไปข้างในนะครับ หันเป็นล้อธรรมดาตรงนี้มันที่ตรงครับเหล็กตรงนี้มันที่ตรงเลยมันที่บ่งอเข้าไปข้างใน งอออกไปเพื่อหยังเพื่อให้ร่องล้อนะครับครั้งนี้ให้มันขยับเข้ามาอีกให้มันใกล้ที่สุดใกล้รถที่สุดเนาะพี่น้องเนาะ อันปกติ ตัวนี้มันสิตรงเล็กตัวกลางนี่มันสิตรงแล้วล้อมันสิมาอยู่ซื่อมือผมนี่ครับ มันสิเหยียบมันเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือการดัดแปลงครับการดัดแปลงล้อซิ่งขึ้นล้อซิ่ง ให้มันแคบลง ให้ตัวรถจ่อลงแล้วพี่น้องนะครับ ระยะมันจึงที่ได้เนาะพี่น้องนะครับ เห็นน้ำกันเลยนะครับสองข้าง ภาพอาจจะเป็นแสบๆตาหน่อยนะครับมันแดดช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งไถบัดนี้ ไถใส่ไถหัวหมูบ้านเฮานี่แหละไถสมัยเก่านะครับเป็นหัวหมูนะครับ เป็นไถหัวหมูไถเดียวนะครับแต่ว่าเฮาไปแต่งผานเอาครับแต่งผานให้มันบานออกนะครับพี่น้องนะครับ บานมาซ้ายกับบานไปขวานะครับนะครับ นะครับ แล้วก็วิธีการเอาหญ้าคือ นะครับแล่นไปน้ำร่องเลยพี่น้อง พยายามอย่าให้ร่อง สองร่องนี่ไปเหยียบมันนะครับล้อสองล้อนี่ให้มันอยู่ระหว่างร่องให้มันขี่ร่องพอดีนะครับให้ไถตัวนี้อยู่กลางนะครับเห็นบ่ครับ มันก็สิกบดีเลยพี่น้อง นี่ครับ ง่ายๆครับง่ายๆปีหนึ่ง ลงเฮ็ดเทียเดียวครับเทียเดียว พอเลยครับนะครับเบิ่ง มันสิบานออกทีแล้วครับเข้าไปดัดแปลงเราย้อนแสงในเด้อพี่น้องเด้อ นะครับมันสิบานออกทีแล้วครับเนี่ย ปีนออกสองข้างทีแล้วครับข้างนี้กับข้างนี้เนาะ เดี๋ยวจังไปเบิ่ง เดี๋ยวติดเครื่องให้พี่น้องฟองไปเฮาเบิ่งว่าการทำงานมันจังไดเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ
โอเคครับผม
มาแล้วพี่น้องแม่ พ่อแม่พี่น้องครับ นี่แหละพระเอกของงานเฮามื้อนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยพี่น้องนะครับ ครับ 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 มันจะปีนออกข้างๆนะพี่น้องนะครับ เท่ากับบังคับรถพยายามบังคับรถให้มันอยู่ในร่องนะครับพี่น้อง ย้อนแสงหน่อยนะครับน่ะ บังคับรถไปเรื่อยครับพี่น้องมันก็สิ ครับประมาณนี้เลยพี่น้องนะครับ ยางน้ำก้นลุงไปเลย นะครับ นี่ครับพี่น้อง มันก็จะเปลี่ยนไปทีเรื่อยๆครับเนี่ยครับ ผมก็จะถอยมากหน่อยมันบนนี้ยินเสียงเนาะ เสียงบ่เล็กมันแห้งรถไถเดินตามนะครับ นี่ครับมันก็สิ นะครับมันยังไงยาวของทีเลยพี่น้องนะครับนะครับ นะครับตากแดดมือสองมือตายเบิดครับเปลี่ยนดีขนาด ผู้ใดอยากเอาไปลอกเลียนแบบบ่เคยหวงเคยหามนะพี่น้องการเอาหญ้ามันนะครับ การเอาหญ้ามันแบบ ไร้สารเคมีนะพี่น้องปีนี้ ลุงมันเฮ็ดแบบไร้สารเคมี บ่ใส่ยาฆ่าหญ้าจักนิดจักหน่อยเลยพี่น้องเฮ็ดแบบพอเพียงเฮ็ดแบบ save เจ้าของ บ่ให้เกิดอันตรายนะครับบ่ให้เกิดสารตกค้างนะพี่น้องเนาะ นะครับไปเบิ่งนำกันครับ นี่เลยครับ อันนี้เฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับร่องพวกนี้เฮ็ดเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ในหลายร่อง พี่น้องเบิ่งกว้างๆเลยครับไฮมันนะครับ กว้างๆเลยครับ ราคามันปีนี้ก็รู้สึกว่าดีอยู่ครับดีอยู่2 บาทบ่ขาดครับ2 บาทบ่ขาดเนาะ ราคามันบ้านผมครับ2 บาทยังบ่ขาดเลยช่วงนี้เนาะ ยังดีครับยังดีนะครับ หญ้าออกเบิดครับพี่น้อง แปลนดีขนาดโอเคครับผม ครับเบิ่งนำกันไปครับ วิธีไถให้ครับ ดัดแปลง เทคนิคในการเน็ตให้มันสะดวกสบายมากขึ้นครับ จากเขาเล่นยาฆ่าหญ้ามา ตั้งแต่พ่อแต่แม่เนาะตกมาถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน เขาก็มาปรับเปลี่ยนใส่วิธีการ นี่แหละครับ การไถเอาเนาะการค้นเอามันก็สิดีต่อ พืช ก็ดีก็ต่อเฮาพร้อมนะพี่น้องเนาะ นะครับ โอเคครับผม ครับ หลังจาก ผ่านไปแล้ว ครับเป็นไงครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุภูสุคนมื้อนี้กะ พามาเบิ่งเนาะวิธีเกษตรของคนเฮ็ดไร่มัน ของคนบ้านผมนี่ครับทางภาคอีสานตอนบนหนองบัวลำภู ว่าเพิ่นเฮ็ดจังไดเนาะพี่น้องเนาะวิธีการเอาหญ้ามันนะครับตามที่ผมให้พี่น้องเบิ่งนั่นล่ะ การที่บ่ใส่สารเคมีดีจังได แล้วก็ ผลได้ผลเสียมันดีต่อกันจังไดเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็พามาเบิ่งว่าเทคนิคง่ายๆนะครับบางทีเฮาอาจสิมองข้ามเนาะพี่น้องเนาะในการเฮ็ดเกษตรบ้านเฮาคู่มื้อนี้ ผู้ใด มีแนวคิด มี วิถีใหม่ๆเอามาแลกเปลี่ยนมาแชร์กันเด้อพี่น้องเด้อเอามาคอมเมนต์เอามาบอกกันมาถ่ายวิดีโอให้พี่น้องป้องปายเฮาเบิ่งเนาะอันนี้คือบ่แม่นว่าเอามาอวดเอามาโชว์เนาะพี่น้องเนาะ ช่องตระกูลกอพอเพียงก็คือถือคอนเซปต์นะครับคอนเซปต์ของช่องคืออยากซอยเหลือเกษตรกรอยากหาแนวใหม่ๆหาแนวดีๆให้มาให้พ่อให้แม่พี่น้องเกษตรกรได้รับทราบรับรู้ว่าคู่มือนี่มันพัฒนาไปฮอดไสแล้วในการเฮ็ดการเกษตรเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดอันนั้นแน่เฮ็ดอันนี้แน่ก็สิมีหลายๆอย่างหลายๆแนวในช่องตระกูลกอพอเพียงผู้ใดเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาเป็นกำลังใจดีๆ ให้ชาวเกษตรกรบ้านเฮาให้มีการพัฒนาในการเกษตรต่อๆไปให้ได้ผลผลิตหลายๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับตาม ที่ผมพาเบิ่งเลยพี่น้องของลุงนะครับ เอาหญ้าไปนี่ ไร้สารเคมีครับ เนาะเอารถเขาเอาเลยพี่น้องแปลนดีขนาด โอเคครับผมมื้อนี้กะ อย่าลืมนะครับ ผมกะ นำเกษตร พอเพียงไม่พอแม่พี่น้องเบิ่งว่าวิธีง่ายๆเฮ็ดสบายๆครับผู้ใดอยากเฮ็ดตามก็จังเฮ็ดเนาะมื้อนี้ขอตัวญาติตัว ลาก่อน เพราะว่าเลิกงานมาก็มาหาลุงเลยครับพี่น้องพาอยากให้พ่อพี่น้องเห็นเนาะว่าเฮ็ดจังไดเนาะพี่น้องกะคลิปหน้าเฮาสิหยังมาว่ากันใหม่จังว่ากันเนาะมื้อนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม บาย